ก็ถ้ารอบนี้ก็รอบที่5นะ
ถุยหน้าเหมือนแบบถ่ายเอกสารนะเข้าใจป่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาจะเหล่าให้แบบคนใดคนหนึ่งไปเลยโอ้โห ใหญ่มากถามความรู้สึกแอนก่อนว่าหนึ่งเลยเนี่ยพอเราเวลาเราเห็นความมาตรฐานของคลินิกอะเรารู้สึกสบายใจขึ้นไหมทุกครั้งที่ทำคลิปเกี่ยวกับศัลยกรรมจะพูดเสมอว่าหนึ่งก่อนที่เราจะคำนึงถึงความสวยเราต้องคำนึงถึงตัวเราก่อนเพราะว่าถ้าเรารอดชีวิตมาได้เนี่ยเรายังแก้ได้อีก
บางคนน่ะเล็งแต่เรื่องราคาถูกแต่ว่าคุณต้องดูด้วยความปลอดภัยอะเป็นหลักเลยแหละ
ใช่ สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ
สวัสดีค่ะ มายา
พาไป
อีกแล้ว
วันนี้เราจะพาน้องแอนไปทำจมูกนะคะไปแก้จมูกคือ
อ่า
รอบที่แล้ว
ต้องบอกก่อนว่าอีแอนเนี่ยเขาทำมาแบบกี่รอบแล้ว
ก็ถ้ารอบนี้ก็รอบที่5นะ
ถุยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าอ่ะรอบแรกคือทำที่ไหน
เออ
คือรอบแรกเนี่ย7 ปีที่แล้วเราก็พลาดแล้วก็ไปฉีก
ฉีดแบบสาร
สาร
อ๋อ
เออ
เหลวอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วเราก็ไปขูดแล้วก็ยัดซิลิโคน2 รอบก็ยังไม่จบรอบล่าสุดเมื่อ2 ปีที่แล้วจัดการแก้ที่เกาหลีเลยก็คิดว่าคือต้องจบแน่ครั้งนี้ประมาณเกือบ200,000เนาะ
แล้ว
ก็ได้แบบเนี้ยมา
ก็คือไม่จบ
เนี่ยใช่
ทำที่ไหนรอบนี้
เมโกะค่ะเพราะว่าคือศึกษาหมอมาแล้วคือตัวหมอมนัสเนี่ยเขาค่อนข้างแบบมีชื่อเสียงแล้วก็อยู่วงการนี้มานานพอได้มีโอกาสก็เลยตัดสินใจทำเลย
ซึ่งเขาบอกว่า Meko Clinic เนี่ยหมอมนัสเปิดมาทั้งหมด30 ปีแล้วเป็นหมอที่เชี่ยวชาญมากเรื่องศัลยกรรมจมูกจริงๆเขาทำได้หลายอย่างแต่ว่าเรื่องจมูกเนี่ยเขาจะดังแบบเป็นพิเศษอันดับต้นๆเพราะว่าเขาจะมีเทคนิคแบบว่าใช้เนื้อก้นกบใช้แบบกระดูกหลังหูเขาเคลมว่าซิลิโคนเนี่ยคือเหลาคนต่อคนบางที่ต้องบอกก่อนว่าถ้าราคาถูกๆเนี่ยเขาอาจจะเหลาซิลิโคนทิ้งไว้
อันดับต้นๆเลยนะ
อ๋อ
แล้วพอเวลาเข้าไปถึงปุ๊บเปิดยัดเปิดยัดเปิดยัด
เออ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 
เดินออกมาก็จะแบบแกนเดียวกันเป็น
อ๋ออุ้ยดีเนาะอย่างเงี้ย
feel แบบ หน้าเหมือนแบบถ่ายเอกสารนะเข้าใจป่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาจะเหลาให้แบบคนใดคนหนึ่งไปเลยตอนแรกแต่ก่อนเนี่ยอยู่ตรงแถวจตุจักรแล้วก็ไม่มาเปิดใหม่ตรงพระราม2วันนี้เรากำลังจะไปกันที่
เออ
อ๋อวันนี้
พระราม 2นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าคลินิกใหญ่เนี่ยเป็นยังไง เกี่ยวกับศัลยกรรมจะพูดเสมอว่าหนึ่งก่อนที่เราจะคำนึงถึงความสวยเราต้องคำนึงถึงตัวเราก่อนเพราะว่าถ้าเรารอดชีวิตมาได้เนี่ยเรายังแก้ได้อีก
บางคนน่ะเล็งแต่เรื่องราคาถูกแต่ว่าคุณต้องดูด้วยความปลอดภัยเป็นหลักเลยแหละ
ใช่เดี๋ยวเราพาเดินดูก่อนนะคะก็จะมีแบบว่าน้ำแดงมีทิปโก้ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็มีน้ำแดงสำหรับคนที่แบบว่าฉีดหน้ามาแล้วก็แบบมึนๆเบลอๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าแบบดูแพงมากมีแบบเนี่ยเอสเพรสโซ่อะไรต่างๆใดๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอพบคุณหมอเมื่อวานเรามีการ consult แล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่จะเข้าไปเจอคุณหมอมนัสแล้วตื่นเต้นมากเลยวันนี้จะพาน้องแอนมา
ตื่นเต้นมือเย็นแล้วอ่ะ
consult นะคะเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมจมูกอันนี้นะคะเราอยู่กับพี่หมอมนัสนะคะพี่
ขออนุญาตนั่งเลยนะคะ
อ๋อ
หมอมนัสก็จะเป็น ศัลยแพทย์นะคะที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมความสวยความงามนะคะจมูกเอยอะไรเอยก็จะเน้นเกี่ยวกับการใช้กระดูกหลังหูและก็เนื้อก้นกบนะคะแล้วก็ยังเป็นศัลยแพทย์จากทีม
ครับ ครับผม
Let Me in Thailand อีกด้วยสะพรึงมากนี้เราก็จะมาปรึกษาคุณหมอ
ครับผม
ค่ะ
ว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับจมูกทรงนี้ค่ะพี่หมอ
เดี๋ยวผมวิเคราะห์น้องเนาะข้อที่หนึ่งน้องเห็นไหมตรงนี้ เอียง
อือฮึ
มาข้างนี้จมูกตรงนี้เอียง น้องรู้สึกไหมว่าสองข้างนี้ไม่เท่ากัน
รู้สึกค่ะ
มันเอียงเห็นไหมฮะ
ใช่
หนูมองด้านข้างนะ
อือฮึค่ะ
เห็นไหม มันไม่มีมุมที่สวย
มันใช่
เราเห็นไหมว่าพอตรงเนี้ยมันสูงแล้วยังไม่พอมันเป็นแท่งลงมาทำให้หน้าน้องแข็ง แล้วดูตรงเนี้ยกลายเป็นจมูกมันสั้นแล้วตรงนี้แบบ
มันสั้นมันเหมือนมันเพิ่งมาเริ่มโด่งตรงนี้ใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ไหมฮะแล้วตรงนี้กลายเป็นแบบทำให้
เสมอหน้าผาก
ตรงนี้จะต้องเอาจมูกเก่าทิ้งอะนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงปลายเนี่ย
เพิ่มไป
ขอโทษนะผมจะต้องขอพุ่ง
ใช่ค่ะ
อุ้ยลด
หน่อย
โอ้ยอยากได้แบบนั้นมากเลย
นะฮะ
โอ้ตื่นเต้นแล้ว
ยังไม่พอยังไม่พอยังไม่จบตรงนี้ผมอยากจะมีหยดน้ำที่สุด สรุปเอาซิลิโคนออก
ค่ะ
นะฮะ ทำใหม่ ใส่ซิลิโคนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ตรงนี้ต้องขูดใหม่หมด แล้วตรงปลาย ผมอยากให้มันละมุน
อือฮึ
ผมอยากใช้เนื้อข้น
ค่ะ
นะฮะแต่บางคนถ้าเราต้องการให้มันแหลมต้องการอะไรเราอาจจะใช้กระดูกหลังหู
อือฮึ
แต่กรณีของคุณผมอยากใช้เนื้อข้นเพราะผมต้องการ ตรงนี้ มีหยดน้ำเยอะๆหน่อยเป็นถุงเงิน
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะคะเราก็ไปเจอกันที่คลินิกเมโกะนะคะที่พระราม2นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
ไม่กด ที่พระราม
บ่ายสาม
เราจะต้องมา consult เป็น final สุดท้ายก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปรอพบคุณหมอทางด้านห้องนี้เลยนะคะเป็นเหมือนพยาบาลเลยเนาะ
น้องบอกหมอที่น้องอยากได้อะไรมั่ง
อันดับแรกคืออยากจะให้ปรับให้มันเล็กลงก่อน
หนึ่งแกนเล็ก
ค่ะแล้วก็เพิ่มระดับตรงนี้ให้มัน
สอง ให้มันพุ่ง
พุ่งใช่ที่ปัญหาเอียงๆที่คุณหมอบอกก็ปรับให้มันตรง
โอเคสาม มันเอียงโอเคผมขอดูอีกนิดนึงถ้าสมมติปีกเราขยับขึ้นนิดนึงเนาะผมว่าจะสวยขึ้น
ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าห้องผ่าตัดไปที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต้องส่งกำลังใจให้น้องแอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยจะความรู้สึกเป็นยังไงเจ็บมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เสร็จแล้วนะคะ